เสียงลูกแก้วที่หลุดมือกลิ้งหายเข้าไปใต้ถุนบ้านตอนพลบค่ำคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราเจอมา เราคืบคลานเข้าไปในความมืด กลิ่นอับชื้นตีเข้าจมูก ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแว่วมา มันไม่ใช่เสียงที่เราคุ้นเคยเลย จากนั้นเราก็เห็นดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองมาจากมุมมืด ดวงตาเล็กๆ แต่ว่างเปล่าไร้อารมณ์ เราตัวแข็งทื่อขนลุกซู่ไปทั้งตัว รีบคลานออกมาแทบไม่ทัน เล่าให้แม่ฟัง แม่ก็แค่บอกว่าอาจจะตาฝาดไปเอง แต่คืนนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นมาอีก คราวนี้ดังชัดเจนมาจากใต้ถุนบ้าน จนเรานอนไม่หลับ เราแอบย่องไปอยู่ที่หน้าต่าง มองลอดช่องไม้ลงไป เห็นเงาร่างเล็กๆ ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด มันค่อยๆ ยกมือขึ้นโบกช้าๆ เหมือนจะทักทาย ตอนนั้นเองที่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่เด็กธรรมดาเลยสักนิด บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของตายายที่ลูกสาวตายตั้งแต่เด็ก เราเลยรู้ทันทีว่าใครคือเด็กใต้ถุนบ้านที่เฝ้ารอการทักทาย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง